สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเปลี่ยนหน่วยกิโลกรัมเป็นตันนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้า 88 นะคะ ข้อ 2 ระบายสีแผนภาพแสดงน้ำหนักและเติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อ 1 เสาปูนหนัก 2,100 กิโลกรัมเท่ากับกี่ตันกี่กิโลกรัมนะคะ 2,000 กิโลกรัมนะคะ 1,000 กิโลกรัมเท่ากับ 1 ตัน 2,000 กิโลกรัมก็เท่ากับกี่ตันคะ 2 ตัน แล้วก็ที่เหลือก็อีกกี่กิโลกรัมคะ 100 กิโลกรัม หรือว่าเราจะแยกง่ายๆเลยค่ะ ในหลักพันเนี่ยนะคะ ก็จะมาอยู่ในหน่วยตัน แล้วที่เหลือในหลักร้อยก็จะมาอยู่ในหน่วยกิโลกรัม ก็จะแยกได้ว่า 2 กับ 100 นะคะ ต่อไปเราจะทำการระบายสีนะคะ 2 ตันนะคะ หน่วยตันอยู่ทางด้านบน หน่วยกิโลกรัมอยู่ทางด้านล่างนะคะ 2 ตันก็คือถึงเลข 2 100 กิโลกรัมก็คือเส้นประ 1 เส้นแทน 100 กิโลกรัม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะมาดูข้อ 2 เลยค่ะ ท่อเหล็กหนัก 3,600 กิโลกรัม ก็จะเท่ากับกี่ตันกี่กิโลกรัมคะ เท่ากับ 3 ตันกับเท่าไหร่คะ กี่กิโลกรัม 600 กิโลกรัม ทำการระบายสีเลยค่ะ 3 ตัน 600 นะคะ 100 200 300 400 500 600 ค่ะข้อ 3 นะคะ รถบรรทุกมะพร้าวหนัก 3,950 กิโลกรัม ก็จะเท่ากับกี่ตันคะ ในหน่วยหลักพันก็คือหน่วยตันเลยค่ะ 3 ตันแล้วกี่กิโลกรัมคะที่เหลือ 950 กิโลกรัม ระบายสีเลยค่ะ 3 ตันนะคะ 1 ตัน 2 ตัน 3 ตันค่ะ 3 ตัน 950 นะคะ 100 200 300 400 500 600 700 800 900 อีกครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น 950 กิโลกรัม มาดูข้อ 4 ค่ะ รถบรรทุกผักหนัก 2,800 กิโลกรัมนะคะ ก็จะเท่ากับกี่ตันคะ 2 ตัน แล้วเท่ากับอีกกี่กิโลกรัมคะ 800 กิโลกรัม 2 ตันนะคะ 1 ตัน 2 ตัน หน่วยตันทางด้านบนนะคะ 800 กิโลกรัม 100 200 300 400 500 600 700 800 กิโลกรัม ทำการระบายสีแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ ในการเปลี่ยนหน่วยกิโลกรัมเป็นตัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ